สวัสดีครับผมอาจารย์พี่เอนะครับ อี พี ก่อนหน้านี้นี่เราคุยกันไปเยอะมากเลยนะครับเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในการที่จะช่วยยกระดับประสิทธิภาพการทำงานของผู้ประกอบการโดยใช้เงินศูนย์บาทอย่างนี้แล้วกันนะใช้เงินศูนย์บาทในกรณีที่เรายังไม่เติบโตมากนะครับทีนี้มันก็มีเครื่องมือตัวหนึ่งแหละที่ต้องบอกว่าเป็น เอ ไอ ตัวนี้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการเขียนคอนเทนต์เรื่องของการทำพวก online marketing นะฮะในช่วยที่บอกแนวทางได้นะครับก็อยู่ในโครงการ Tomorrow Talent นะครับเป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพงานด้วย เอ ไอ นะครับในการที่จะยกระดับทักษะในอนาคตให้กับผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับตัวนี้เราเรียกว่าเป็น Google Bard แล้วกันนะครับเป็นตัวใหม่ที่ออกมาสักระยะแล้วแหละนะครับแต่ผมอาจจะไม่ได้สอนท่านถึงขั้นที่แบบเชิงลึกนะครับแต่เราคุยกันแบบผู้ประกอบการคุยกันนะครับเราต้องการอะไรบ้างนะครับวิธีการเข้าใช้งานนะครับอันนี้ใช้งานไม่ยากครับพิมพ์ bard dot google dot com ฮะ นะครับพิมพ์แค่นี้นะครับ กด enter ไป นะครับก็ขึ้นมาตัวแรกเลยเห็นไหมฮะ สังเกตง่ายๆนะครับมีดาวสองดวงแบบนี้ที่ไหนแปลว่าที่นั่นมี เอ ไอ อยู่ข้างหลังนะครับมาเป็นไอคอนของ เอ ไอ นะครับ ตัวนี้จะเป็น Bard นะครับอ่าพอเรากดเข้าไปนะครับของท่านจะไม่ใช่แบบนี้นะครับของท่านจะขึ้นมาว่าให้ทดลอง Bard ไหมให้ลงชื่อเข้าใช้ท่านก็หลักการง่ายๆนะปุ่มขวามือสีเข้มๆกดไปอย่างเดียวนะครับลงชื่อเข้าใช้รับทราบต่อไปรับทราบต่อไปไปเรื่อยๆจบแล้วจะมาที่หน้านี้นะครับจะได้หน้านี้ทุกคนเหมือนกันนะครับเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่แต่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็โอ้มีฟังก์ชันใหม่ด้วยนะอัปโหลดรูปภาพเนาะขอไว้ที่หลังแล้วกันนะครับยกตัวอย่างนะครับวิธีการใช้งานเช่น ช่วยเขียน สมมุตินะเราเป็นเจ้าของธุรกิจสิ่งที่เราจะต้องรู้คือเราต้องสามารถเขียนจุดขายสินค้าตัวเองให้ได้อย่างน้อย ห้าถึงหก ประเด็นนะครับเช่นผมบอกว่าช่วยนะครับสั่งนี้เลยนะฮะเดี๋ยวขยายให้นะนี่นะฮะ ช่วย ไม่ใช่ช่วยละสั่งเลยดีกว่าจงเขียน อ่าจงเขียน business description คำอธิบายธุรกิจของสินค้าของผลิตภัณฑ์ ธัญพืช เพื่อสุขภาพ โดย มี จุดขาย คือ ปลอดภัย ปลอดภัย ไฟเบอร์สูง ช่วย ระบบขับถ่าย นะแล้วก็ ปลูก และเก็บเกี่ยว ด้วย วิถีธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับ และสุดท้ายคือรายได้ ส่วนหนึ่ง ช่วยเหลือ เกษตรกร ผู้ปลูกสังเกตนะครับเราจำเป็นต้องเขียนจุดขายของเราให้ได้อย่างน้อย ห้าถึงหก ข้อดูโครงสร้างนะจงเขียนนี่คือสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับท่านก็ใส่ไปตรงนี้นะครับของใครครับของสินค้าอะไร เห็นไหมครับ ของผลิตภัณฑ์ธัญพืชเพื่อสุขภาพตราตาแล้วกัน ตา อาจารย์เออ่ะใส่ไปด้วยเลยนะครับโดยมีจุดขายตรงนี้เป็น Key Message ครับเป็นจุดหลักของตัวสินค้านะครับเสร็จแล้วก็ Enter ไป บางครั้งน้องก็จะเออเป็นไปได้นะครับน้องจะบอกว่าฉันเป็นแค่ระบบโปรแกรม เอ ไอ ฉันไม่สามารถจะเขียนให้เธอได้ก็ไม่เป็นไรครับเว้นวรรคกั้นหน้ากั้นหลังไปนะครับเคาะซ้ายเคาะขวาเดี๋ยวน้องตอบได้เองนะครับอันนี้ก็เป็นบั๊กนิดหน่อยในระบบดูนะครับ น้องเขียนมาเห็นไหมฮะธัญพืชเพื่อสุขภาพตาอาจารย์เอเห็นปะ ผลิตจากธัญพืชคุณภาพดีคัดสรรจากแหล่งปลูกที่ปลอดภัย ปลูกและเก็บเกี่ยวด้วยวิถีธรรมชาติปราศจากสารเคมีและสารตกค้างอุดมไปด้วยไฟเบอร์สูงช่วยระบบขับถ่ายดีต่อสุขภาพจุดเด่นคืออะไรนะครับมีให้เลือกหลากหลายชนิดนะครับอันนี้มายังไงก็ไม่รู้นะผมยังไม่ได้เริ่มเลยช่องทางจำหน่ายซื้อได้ที่ไหนติดต่อสอบถาม ไปที่เว็บไซต์อะไร Facebook อะไร Instagram อะไรอันนี้ไม่ได้เขียนแค่ Business Description แล้วอันนี้เขียนข้อความที่จะไปโฆษณาขายได้เลย น้องเขียนมาแบบนี้ไม่ถูกใจ สั่งน้องเขียนใหม่ ช่วย สรุป และเขียนในรูปแบบการบรรยาย เพื่อนำไป ประชาสัมพันธ์ ใน สื่อออนไลน์ ให้นึกซะว่าน้องเป็นคนนะน้องไม่ใช่เป็น เอ ไอ นะครับสั่งงานน้องแบบนี้นะครับน้องก็จะเขียนให้ใหม่นะดูนะครับ น้องจะเขียนให้ใหม่เห็นไหมฮะ สวัสดีค่ะนี่มีเสียงเสียงในฟิล์มด้วย นะครับน้องเขียนให้ใหม่แบบนี้เห็นไหมครับ ก็ยังยาวอยู่เนาะ ยังไม่ถูกใจ น้องเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้นะน้องอาจจะมึน สรุป มา สรุปให้ หรูหรานี่เลยอ่ะ และ กระชับ สั่งใหม่ นะครับผมจะสั่งแต่ว่าน้องจะบอกว่าเออนี่แหละตอนนี้ยังไม่เจอนะอยากให้ท่านเห็นว่าเวลาน้องเออเป็นยังไงนะครับ สรุปใหม่เหลือแค่นี้ครับเชิญพบกับธัญพืชเพื่อสุขภาพผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากธัญพืชคุณภาพดี ปลูกด้วยปลูกด้วยวิถีธรรมชาติอุดมไปด้วยไฟเบอร์สูง รายได้ส่วนหนึ่งช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกธัญพืชจุดเด่นตามนี้ผลิตภัณฑ์ตามนี้นะครับเห็นไหมฮะละเอียดยิบเลย แต่ผมอยากได้อีกครับ ผมอยากได้อย่างนี้ฮะช่วยเขียน ใหม่ในรูปแบบ แบรนด์ brand message อ่า ไล่ไปบีบไปบีบงานเราไปเรื่อยๆเราต้องการงานอะไรเราบีบลงไปในตัวโปรแกรมมันเองนะครับอ่ามาแล้วนะครับ brand message นะครับนี่เลยฮะเห็นไหมฮะ สั้นๆแค่นี้สุขภาพดีปลอดภัยยั่งยืน คำสั้นๆแบบนี้เอาไปอยู่ในไหนครับไปอยู่ในโบชัวในแผ่นพับต่างๆในหรือในเว็บไซต์นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งในการใช้งานตรง Google Bard ขออีกตัวหนึ่งนะขออีกตัวหนึ่ง นี่ผมมีให้ดู นะครับดูนะฮะ Copy ไปก่อนแล้วกันนะโอเคนี่นะฮะ บางทีเราไม่ได้เราไม่สามารถเขียน สคริปต์วิดีโอได้ก็สั่งเลยครับผมมีตัวอย่างให้ดูอันนี้ อ่าสั่งเลย นี่นะฮะ ผมบอกว่า จงเขียนบทสารคดีสั้นเพื่อใช้ในวิดีโอความยาวเอาแค่ห้านาทีพอ เน้นที่ประสบการณ์ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับและความสำเร็จโครงการโดยท่านต้องลำดับเรื่องราวด้วยนะแล้วก็ให้ตัวคอนเซปต์ว่าวิดีโอท่านเป็นเรื่องอะไรเห็นไหมครับถ้าท่านจะเขียน ผมนี่เลยจงเขียนบท บทภาพยนตร์เขียนให้ท่านใหม่เลย บทภาพยนตร์ สั้นเพื่อใช้ในวิดีโอ ความยาวห้านาที เผยแพร่ ผ่าน TikTok อ่าอย่างนี้เลย โดยเน้นที่ เน้นที่คุณประโยชน์ อี พี นี้ยาวหน่อยนะครับเพราะ demo ไปด้วยเนาะของธัญพืช ที่ มีต่อ ผู้สูงวัย ใส่แบบนี้เลยนะครับใส่แบบนี้เลย อ่ะ สั่งน้องเขียนสคริปต์วิดีโอ นะครับสั่งน้องเขียนสคริปต์วิดีโอ นะครับเราเขียนเองมันเขียนได้แหละถ้าใครที่เรียนสาย สื่อสารมวลชนมามันเขียนได้อยู่แล้วนะครับแต่เขียนดีไหมอีกเรื่องนึงบางคนอาจจะไม่ถนัดอย่างผมสายนี้เหมือนกันแต่ผมไม่ถนัดนะครับดูนะฮะ บทภาพยนตร์สั้นครับประโยชน์ของธัญพืชที่มีแต่ผู้สูงวัยฉากที่หนึ่งภาพชายสูงวัยกำลังเดินออกกำลังกายอย่างช้าๆเสียงบรรยายการก้าวเข้าสู่วัยสูงวัยเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเริ่มเสื่อมถอยส่งผลให้เกิดสุขภาพต่างๆตามมาเห็นไหมมันเปิดด้วย pain point เลยอะซึ่งเราเขียนอาจจะไม่ดีขนาดนี้ก็ได้นะครับไล่เป็นฉากมาเรื่อยๆจบฉากที่ ฉากที่เจ็ดครับโลโก้ขึ้นคอนเซปต์ขึ้นแฮชแท็กก็ให้มา จริงๆปัญหาของการทำคอนเทนต์ไม่ได้อยู่ที่ถ่ายไม่ได้นะแต่อยู่ที่ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ถ่ายไม่ได้ยากยกกล้องขึ้นมาก็ถ่ายได้แล้วขอนิ่งๆหน่อยนะครับแต่ตัวเนี้ยมันบอกกระทั่งมุมกล้องบอกเสียงบรรยายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขออย่างเดียวทำให้เหมือนก็พอนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในการใช้ตัว Google Bard พื้นฐานในการสร้างงานหรือสร้างคอนเทนต์ทางการตลาดนะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับเราจะกลับมาดูกันว่า ย้อนกลับไป back to the basic แล้วนะครับในการจะสร้างประสบการณ์ลูกค้าการทำโปรโมชั่นคือเราไม่สามารถทำออนไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราต้องมีออฟไลน์ผสมด้วยซึ่งทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าของธุรกิจเราเป็นใครเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาดูกันว่าเราจะวิเคราะห์ลูกค้าของเราเองด้วยวิธีการอะไรนะครับแล้วก็สามารถคิด keyword ได้แบบไหนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกันครับ